แมวเหมียว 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 น้องไก่ เด็กวัดโป่งชัย ฟังเสียงนกร้องกะเวา กะเวา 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 <laughs> ทองเล็ก ทองเล็กเดินตุ้มตะตุ้มตุ้ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อันนี้ใคร นี่ใคร อันนี้ใคร แม่อะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้ <laughs> เด็กๆ วัดโป่งชัยทั้งหลาย เยอะแยะมากมาย ทั้งเหมียวทั้งไก่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ฟังเสียงนกกาเหว่าร้องเพลง <laughs> อยู่กับธรรมชาติแสนสุขใจ เด็กๆ วัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปางครับ เราเป็นสัตว์ร่วมโลกเดียวกัน อยู่ด้วยกันด้วยความรักความสามัคคี ถ้าเราอยู่ด้วยกันด้วยความรักสามัคคี เราก็อยู่กันอย่างมีความสุข อยู่กันอย่างมีความสุข เอื้อเฟื้อแบ่งปันซึ่งกันและกัน ไม่แกล้ง ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แบ่งปันกันอยู่ แบ่งปันกันกิน อยู่กับธรรมชาติแสนสุขใจ ทั้งเหมียวทั้งไก่ เด็กวัดโป่งชัยครับ ตอนแรกก็มีแค่ไม่กี่กุ๊ก มาแรกแค่สองตัวแค่นั้น สร้อยเพชรเกล็ดมณี สร้อยเพชรกับเกล็ดมณีตอนนี้เยอะเลย ตอนนี้เต็มหมดแล้ว มีเป็นร้อยร้อยเหมียว ร้อยร้อยไก่แล้ว อยู่ร่วมกันด้วยดีกับน้องๆ เหมียว น้องๆ เหมียววัดโป่งชัยก็อยู่เยอะแยะมากมาย รวมอยู่ร่วมกันด้วยกันอย่างดีครับ อยู่กับธรรมชาติแสนสุขใจที่วัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปางครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียวที่อยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคี คนเราหรือว่าสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเรามีความรักความสามัคคี เอื้อเฟื้อแบ่งปัน อยู่ร่วมกันได้อย่างดี ชีวิตก็มีความสุข ก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ <laughs> เล่นกันเล่นกันทั้งเหมียวทั้งไก่ ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ